สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ก็
สวัสดีค่ะ
หลังหวยออกก็ไม่ได้มานะครับนานเหมือนกัน เป็นอย่างไรเนาะพี่ทัศน์งวดที่ผ่านมา
อืมเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ฝันดีเหมือนเดิม
ครับ
ฝันต่องวดจนลืมไม่ได้มานาน
ฝัน ฝันจนลืมความฝันหมดแล้วนี่
<laughs> ไม่ได้มาตาม
ครับ
ปกติจะฝันต่องวด
ต่องวดพอดีช่วงวันพระด้วย
ครับ ช่วงวันพระด้วย
ครับ ฝันว่า มีคนขับรถหกล้อ ขน บรรทุกมามีแต่ จรูกเลยมีแต่หมูทั้งหมดเลย
อ๋อมีแตหมูทั้งหมด
ครับ เอามาที่กระท่อมบอกว่าเอามากินเลี้ยง ไม่รู้ใครได้โชคใหญ่หรือเปล่างวดนี้ เอามากินเลี้ยงแล้วก็บอกว่า วันที่27
27
ครับจะกินเลี้ยง
จะกินเลี้ยงวันที่ 27
ครับ ครับก็เลย
ตีเป็น
ตีเป็น27
ทำไมเป็น27ว่า27ก็27 นะ
วันที่ 27ครับ
อ๋อ
อันนี้ผมจำไม่ได้หรอกเขียนให้เลย
เขียนได้เลยอ่ะให้ดูตัวเลขเลยก็ได้เนาะ
จำได้แค่นี้ ครับ
27 46 46เป็นมายังไงครับ46
อันนี้จำไม่ได้ครับ
แต่เขียนไว้นานแล้ว
ครับ ตั้งแต่
อ๋อ
วันที่คืนวันที่16จนผมลืมหมดแล้ว
อ๋อหวยออกปุ๊บนี่ฝันเลย
ครับ ครับ
อืม
ถ้า3ตัวก็จะเป็นแบบนี้
โอ้สามตัวจะเป็นเนี่ยนะ
จับ 3ตัวถ้าชอบ3ตัว
627กับ249
ครับ
462
ครับ แต่ถ้า2ตัวก็คือตัวนี้
ครับโอ้เลขสวยอยู่
27นี่คือวันที่27
อ๋อที่ฝัน
ครับที่ฝันแล้วก็ ถ้า3ตัว3ตัวก็คือ6ล้อ6ล้อเราจับ6มาใส่ข้างหน้า
หกล้อ
ครับกดน้ำหมู มีแต่ จรูกเลยเต็มรถเลย
มีแต่หมู
ฝันว่าขนหมูเต็มรถ
ครับ ครับเต็มรถมาที่กระท่อมบอกว่าไปกินเลี้ยงวันที่27แต่บังเอิญพอดีวันที่27ไปถูกกับวันเกิดด้วย
วันเกิดพิทัศน์
ครับ
วันที่ 27
ก็ เลยชอบครับแต่ FC ถ้าชอบก็จัดถ้าไม่ชอบก็ดูไป
ก็ผ่านได้
เป็นแค่แนวทางนะคะ
ครับ
ความฝันพิทัศน์ แต่ก็เข้านะพี่
เข้าบ่อยงวดที่ผ่านมาเลขอะไรเข้าเลข
บ่อย
เลขผมแปะไว้ในว่าวครับมันจะมี149แล้วก็ 7376
อืมตัดเล่น
ครับ
149
แล้วก็เลขผมฝันก็งวดก่อนก็ ไปออกงวดก่อนโน้นที่เสาหนึ่งไอ้9192
9192มาออกงวดนี้
ครับ มาออกงวดผ่านมาออกงวดที่ผ่านมา และงวดที่ผ่านมาผมก็ได้92มันออก91
อ๋อ อืม
ครับ อันนี้ก็27วันที่27ก็ถูกกับวันเกิดด้วยวันที่27ก็เลย ชอบแต่ถ้า6ในผมเอามาจากไหนก็คือ6ล้อ
หกล้อ
ครับ6ล้อ49นี่ก็คืออายุ ที่เขาให้มากินเลี้ยง
มากินเลี้ยง
ก็ 62นี่ก็ กับ46ก็คือ ทะเบียนรถที่คนเนื้อหมูมา
คนเนื้อหมูหรือขนหมู
คนใส่จรูกนั่นแหละเต็มคันรถ
สายจรุย โอ้สายจรุย
มาที่กระท่อมเลย กระท่อมที่มี42ก็คือผมเอาในโอ่งเพราะเอามาที่กระท่อมจะเป็นเลขที่ของโอ่ง
อืม อ๋อ
ครับจะเป็นแบบนี้
เลขโองเลยใช่ไหม
ตัวนี้
42
ผมจะจับ6เป็นตัวกลางตัวนี้ก็คือ24 249 49ก็คืออายุก็จับ2มาใส่ ก็ลองดูครับเพราะ ช่วงเดือนเมษายนนี้ก็น่าจะโชคดี
ถ้าฝันนะคนเนื้อหมูมาน่าจะโชคดีเนาะ
ครับเพราะ มีคนบอกว่าเอาเนื้อหมูใส่6ล้อมากินเลี้ยงที่กระท่อมหลวงปู่ก็ เห็นมาข้างหน้าเลย ครับ
เคยฝัน
ก็เลยพอดีถูกไม่เคยฝันแบบนี้ครับ แต่พอดีมาถูกกับวันเกิดของตัวเองโดยวันที่27ก็เลยบอกว่า น่าจะเข้าหัวนี้ถ้าไม่เข้าไม่ต้องซื้อตามหรอก
ก็เลขสวยเนาะ
ครับ
เลขก็โอเคเลยเลข แล้ว FC จะชอบเด้อความฝันพี่ทัศน์
อันนี้ 2ตัวอันนี้ผมจับ3ตัวอันนี้2ตัว
สองตัวด้านนี้อ่ะ
ครับ ให้ดูแบบนี้ถ้าเราชอบ3ตัวก็คือด้านซ้าย
ด้านซ้าย
ถ้าชอบ2ตัวก็คือด้านขวา
ก็ความฝันเนาะก็คือความฝัน
ครับความฝันก็คือความฝันครับไม่ใช่ว่าเราจะแต่งเอาเองก็พอดีมันมาถูกกับ
นะครับ
วันที่เราเกิดด้วยก็เลยต้องจับแบบ27วันที่27
ก็ถือว่าแม่น เลขสวยนะเลขนี้
ครับ
ครับโดยเฉพาะ เลขที่ขึ้นว่าวก็เข้าเนาะ
ครับ
วันที่ผ่านมา เดือนนี้ไม่รู้จะขึ้นวันไหนเดี๋ยวดูก่อน พี่ทัศน์ว่าวันไหนสวย
ก็น่าจะเอาวันพระวันที่30ครับ
วันที่30 วันพระ
ครับวันพระ
เนาะวันที่30วันพระ
ถ้าขึ้นว่าววันพระถวายหลวงปู่ก็น่าจะ โชคดี เพราะเมื่อเช้าผมก็ถวายว่าวตัวหนึ่งที่เขาสั่งไว้ ก็เลยถวายให้เมื่อเช้า อันนั้นก็วันที่ 24 เหมือนกัน ก็เลยมาถูกกับตัวนี้ มาถูกกับ249
ถูกกับ249
ครับถวายว่าวันนี้
เพราะฉะนั้นก็ FC ก็รอติดตามเนาะขึ้นว่าวอีกครั้งหนึ่ง
ครับ แต่ฝันนี้วันตั้งแต่คืนวันที่16ผมก็จำได้บ้างจำไม่ได้บ้างก็เลยเล่าได้แค่นี้ครับ
นาน ไม่ฝันอีกเลย
ฝันเรื่อยเปื่อยครับ
วันปกติจะฝันแม่นวันไหนว
ก็ช่วงวันพระ
ันพระ
ครับก็คืนที่16ก็วันพระ
เมื่อวันนี้ก็คือ
แต่คืนนี้ก็คืนวันพระก็ถ้าฝันก็จะเอาเขียนไว้ในว่าวอีกทีนึง แต่ผ
อ๋อ
มว่าจะเอาครั้งเดียวพอ ครั้งเดียวก็คือตัวนี้2ตัวแบบนี้3ตัวแบบนี้
เอาตัวนี้เลย
ถ้าหลวงปู่ให้ครั้งเดียวก็ถูก จะ บางทีถ้าฝัน ไม่เห็นเลขก็จะไม่เขียน
ทีนี้เขียนเลข
ก็อันนี้คือท่านบอกว่าวันที่27ให้เอา
27
ให้คนโมมากินเลี้ยงที่ กระท่อมหลวงปู่6ล้อก็คือผมก็จับเป็น627
627
6ล้อ แต่วันที่27นี้ก็มันก็ตรงกับวันเกิดของตัวเองด้วยก็เลยเอาตัวเลขนี้มา ไม่ใช่ว่าโฆษณาวันเกิดตัวเอง ไม่อยากบอกด้วยซ้ำว่าตัวเองเกิดวันที่27
27เดือนนี้เลย
ครับเดือนเมษา
อ๋อ
อายุ49ปีก็แก่แล้วผมงอกแล้ว
อายุเท่าไหร่นะ
49ครับ
49
ก็เลย มาจัด249
อ๋อ
ครับแบบนี้24ก็คือ จับได้ว่าหลวงปู่ให้มากินเลี้ยงที่กระท่อมก็คือจับ24ในโอ่งมาผสมกับอายุก็คือ249 ครับ
249 นะครับนี่คือ
อันนี้แม่นไม่แม่นก็รอวันที่2
ตอนที่2
ครับ ถ้าวันเกิดตัวเองเข้าก็น่าจะดีถ้าไม่เข้าก็แก้ตัวใหม่เนาะ
ตัวใหม่เนาะ
มันก็ความฝันเป็นมันก็มีผิดบ้างถูกบ้างเป็นเรื่องปกติ วันนี้ก็เสียงไม่ค่อยดีเสียงแหบ
ก็ เสียงแหบ
ครับ
แหบก็ดีนะแหบมีเสน่ห์นะ
ครับ เมื่อวานก็โดนผึ้งต่อยไป9ตัวก็บวม
อ๋อเพิ่งต่อย
ทั้งหมดเลยครับ
นี่ต่อยบ่อยนะ
ต่อยบ่อยครับก็กวาดแล้วก็เขาก็ไม่รู้โกรธอะไร
ไปหาเรื่องกับผึ้งเหรอ
ครับ ก็ยังมีแผลอยู่ครับ
ยังมีแผลอยู่
1 2อันนี้หน้าอกไม่อยากเปิดเพราะมัน
ต่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
ลงพุง ครับ9ตัวครับ
9ตัว
ครับ
9มาบ่
ก็ยังมีอยู่
เอ๊ะไปทำอะไรถึงต่อย
ตรงนี้ กวาดครับ
กวาดอ๋อมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรง
ในลำโพง
ตู้ลำโพงอ๋อ
ครับตู้ลำโพง
อ๋อ
ดีแล้วที่มันไม่ต่อยหน้าไม่งั้นบวมมองหน้าไม่ชัด
วิ่งหนีไหม
ก็ถอยถอยเลยครับ ก็โมโหอยู่แต่เราจะฆ่าเขาไม่ได้เพราะเขาก็มาขออาศัยอยู่บางทีเราอาจจะทำอะไรผิดหรือเปล่าก็ไม่ทราบ แต่ก็น่าจะไม่ทำผิดแล้วเพราะฝ่ายหลวงปู่ไปจับ
ก็ยังว่าเลยเนาะ
ครับอันนี้เอาย้ำอีกทีหนึ่งถ้า 3 ตัวก็คือ
อันนี้สรุปเลขเอ้า
627 249แล้วก็462อันนี้3ตัว
ครับ
ครับแต่ถ้าชอบ3ตัวคือตัวนี้ครับ
เป็นแนวทางเนาะ อืม
แต่ถ้า2ตัวก็คือ27 49อะไรลืมแล้ว62แล้วก็46ครับก็เยอะหน่อยงวดนี้ก็เยอะหน่อย
62 ให้เยอะหน่อย
แต่49กับ6 64กับ49ก็ตัวเดียวกันครับ6กับ9ตัวเดียวกันก็เท่ากับ3ชุด
จ้ะจับใส่เลย
ครับ3 ชุด
จับใส่กัน
อืม
27นี้เราเอา6มาก็คือ6ล้อแล้วก็กับวันที่27ก็คือ627ครับ249นี่ก็คือ ผสมกับอายุแล้วก็กับโอ่ง24ก็เอา9มาตัวหนึ่งเป็น249ครับ อันนี้เลขแปลกๆหน่อยจับเอาเลย
แต่ก็ต้องรอดูความฝันวันนี้อีกรอบหนึ่งเพื่อ
ครับ ครับ และ462นี่ก็คือ ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถ
ครับเอามาผสม เห็นแค่ 3ตัว
สวยสวย
ครับ
ทะเบียนรถน่าสวยนะ
ก็ลองจับดูครับ
462
อันนี้จัดให้แล้ว3ตัวแต่ถ้า2ตัวเราแยกจับเอาใหม่ก็ได้
อืม
ครับ แต่ผมชอบที่สุดก็คือ27
627หนูก็ชอบ
อ่ะ
เพราะว่าสีดังมากนะ
อ่ะวงกลมเลขสรุปเลข
อืม
ชอบที่สุด อ่ะตัวนี้เลยใช่ไหม
3ตัวคือตัวนี้
ที่ชอบพี่ทัศน์ชอบเด้อนี่วงกลมให้
2ตัวคือตัวนี้
สองตัวคือตัวนี้สองตัวคือ27เน้นๆเลย กับ49
อันไหนที่ผมชอบไม่ออกหรอกมันจะออกไอ้ตัวไม่ชอบ
อ๋อ ไม่แน่นะ เนี่ยตัวที่พี่ทัศน์ชอบ
งวด228มันออก18งวด92มันออก91อันนี้ก็ งวดนี้ก็น่าจะเป๊ะ
ซื้อขึ้นซื้อลง
เป๊ะ
ๆครับ
มันหลายงวดเนาะไม่เป๊ะ
ครับหลายงวดคือ2งวดครับไม่เป๊ะ
ปกติ
แต่ถ้าเราจับงวดนั้นมาใส่งวดนี้มันทั้ง3ตัวเลย อันนี้ ถ้า27เราก็จับ26ก็ได้ เหมือน92มันออก91
ครับ
19เหมือน28มันออก18 20มันออก10ก็เพิ่ง เฉียด2งวดครับงวดก่อนก็เข้า
เฉียด
แต่ถ้างวดนี้ไม่เข้าไม่ต้องซื้อตามมันหรอก
ครับเนาะมันเป็นแนวทางเฉยๆเนาะ
ครับเป็นแนวทางครับถ้าผิดก็ธรรมดาถ้าถูกก็ดีใจด้วย
ความฝัน ถ้าไม่ถูกก็จะว่ากัน
ครับก็อย่าว่ากัน
ก็เป็นความฝัน
แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกผมไม่ได้ยินหรอก ก็อยู่ที่ ท่านจะพูดแล้วแต่
ครับ
ธรรมชาติของคนเรา
ครับอภิ
บางทีผิดถูกก็อาจจะระบายบ้างเราก็รับเพราะมันผิดแต่ถ้าถูกก็ดีใจ
ชอบซื้อไม่ชอบก็ผ่าน
เราก็ดีใจครับก็เป็นแนวทางเป็นเรื่องธรรมชาติ
ครับพี่ทัศน์มีอะไรจะฝาก FC ไหมสุดท้ายแล้ว
อันนี้ก็ฝาก FC ช่วงนี้ก็ รอบบ้านผมแล้ว <laughs> โควิดก็ขอให้ดูแล สุขภาพให้ดีๆ
อืม
ทิศพันธ์ก็เสียงไม่มีแล้วผมก็แหบอยู่เหมือนกันวันนี้
ครับ
อันนี้ก็ฝาก
ทุกคน
FC ให้
ดูแลสุขภาพด้วย
ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพแล้วก็ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมคำปรารถนาแล้วก็ถ้าเลขนี้ไม่เข้าก็ ต้องขอโทษไว้ก่อนถ้ามันไม่เข้าแต่ถ้าเข้าก็ดีใจ ขอให้ร่ำให้รวยถูกหวยถูกลอตเตอรี่มีเงินมีทองมีอยู่มีเก็บมีกินมีใช้ไม่รวย ให้รวย <laughs> ไม่เจ็บไม่จนให้ร่ำรวยร่ำรวยครับผม
เมื่อกี้ที่พี่ทัศน์จับปิงปองได้เลขอะไรคะ
25ครับ
25ในโอ่งเนาะ 25
ครับ 25
จะเป็นวันที่ 25
งวดแล้ว 25 เออ25
ครับ
26ใกล้เคียงกันมากเลย
ครับ
25 26เนาะ
25 26 27
จ้ะ
อืมใกล้เคียงกันเนาะหลักสอง
ครับ ครับ พอผมเห็นตัวนี้ผมก็ไม่ได้มอง
เพราะมันออกวันที่2ด้วยไงเดือนหน้า
ครับแล้วก็วางตรงนี้ปุ๊บก็จับถ้าได้27ก็จัดให้หนักแต่นี้มันได้25ก็คือ
อืม
จะได้ยัง
ลบ2แต้ม
ครับ
<laughs> อันนี้ก็วันแรงงานก็ขอให้ คนทำงานก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้ทำงานอย่าไปดื่มไปกินให้มากนักเพราะมันไม่ดี ครับแต่ผมก็ไม่เคยดื่มไม่เคยสูบหรอกก็อยากฝาก
อืม
พี่น้องที่ ดื่มแล้วก็ลดบ้างสูบแล้วก็ลดบ้าง อันนี้ก็ฝากเนาะมันเป็นก็สูบกินก็เป็น เรื่องของท่านแต่เป็นห่วงครับเห็นคนสูบแล้ว
เป็นห่วงสุขภาพนะ
ครับเป็นห่วงสุขภาพของท่านเพราะผมเคยเห็น คนสูบแล้วมันยังไงล่ะ
ครับ